ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องสนมรักในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่ เก้าร้อยสิบหก เขาสูงทางไกลโปรดถนอมตัวด้วย ถูกต้องพวกเจ้าไปทำงานกันเถอะแม่ต้องกลับก่อนแล้ว เซี่ยวอินหวนไม่กล้าอยู่ต่อเพราะกลัวว่าตัวเองจะทนไม่ได้มีความคิดถึงอะไรอาวรณ์แห่งมนุษย์ เจ้าสำนักเซี่ยวพูดพร้อมกับเอามือไพล่หลังการพรากจากกันชั่วคราวก็เพื่อได้พบกันอีกคราไม่จำเป็นต้องเศร้าเสียใจนี่นับว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตต้องมีประสบการณ์ขมขื่นเผ็ดหวานถึงจะนับว่าเป็นชีวิตที่ความสมบูรณ์อย่างแท้จริง เย่จิ่งอวีและอินชิงเสวียนโค้งคำนับพร้อมกัน ผู้เยาว์ได้รับคำสั่งสอนแล้ว เจ้าสำนักเซี่ยวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ไปทำธุระของพวกเจ้าเถอะข้าก็ไม่รบกวนแล้ว ทั้งสองส่งเจ้าสำนักเซี่ยวออกไปนอกประตูส่วนอินชิงเสวียนมองไปที่เย่จิ่งอวีด้วยความเป็นห่วง อาอวีอยากไปอยู่กับท่านแม่หรือไม่ ไม่จำเป็นบางทีการดำรงอยู่ของข้าอาจเป็นภาระของท่านแม่ด้วยทุกครั้งที่นางเห็นข้านางจะคิดถึงฮ่องเต้ผู้ล่วงลับบางทีการจากลาอาจเป็นเรื่องดีเมื่อปมหัวใจของนางคลี่คลายอย่างสมบูรณ์แล้วค่อยพบกันอีกครั้งก็ไม่สาย เมื่อนึกถึงครั้งแรกที่นางพบกับเสี่ยวหนานเฟิงวันๆเอาแต่พูดถึงความเลวร้ายของฮ่องเต้โฉดอินชิงเสวียนก็พอจะเข้าใจความคิดของเซี่ยวอินหวนได้ในระดับหนึ่ง ที่อาอวีพูดก็มีเหตุผลมันยากจริงๆเมื่อได้สลักความทรงจำดีๆไว้ในใจก็ลืมได้ยากจริงๆเช่นนั้นก็ให้เวลาท่านแม่หน่อยเถอะ อืม ทั้งสองจดสิ่งที่ต้องการไว้แล้วจึงกลับเข้าไปในมิติ อินชิงเสวียนนอนอยู่บนเตียงนุ่มทว่านางกลับไม่รู้สึกง่วงเลยเย่จิ่งอวีที่อยู่ข้างๆก็นอนพลิกตัวไปมาเช่นกันอินชิงเสวียนไม่รู้ว่าจะปลอบโยนอย่างไรดีจึงได้แค่นอนคลุมโปงแกล้งหลับ ทันทีที่ท้องฟ้าเริ่มสว่างเย่จิ่งอวีก็ลุกขึ้นตั้งเช้าอินชิงเสวียนก็แซงทำเป็นเพิ่งตื่นแต่จริงๆแล้วพวกเขาทั้งคู่นอนไม่หลับทั้งคืน เมื่อเปิดประตูออกไปเหล่าศิษย์ก็พร้อมเดินทางซื่อเมี่ยวอินทั้งสี่คนกำลังตรวจนับจำนวนคนข้างๆยังมีรถม้าคันใหญ่ที่บรรจุสิ่งของมากมายมีทั้งเสบียงอาหารมีน้ำผู้วิญญาณรวมถึงสิ่งของที่พวกเขาต้องใช้ระหว่างเดินทาง เจ้าสำนักเซี่ยวและเซี่ยวอินหวนยืนอยู่บนแท่นสูงด้านหนึ่งมองลงไปที่ทุกคน เย่จิ่งอวีรีบเดินตรงไปยังแท่นยกชายเสื้อคลุมขึ้นและคุกเข่าลงด้วยความเคารพ ท่านตาท่านแม่ขอรับการเดินทางคราวนี้ผ่านเขาสูงทางไกลมิได้ไกลสุดขอบล่าฟ้าเขียวหวังว่าท่านทั้งสองจะทนอมสุขภาพเดินทางอย่างปลอดภัย อินชิงเสวียนคุกเข่าลงพูดอย่างอ่อนโยนยุทธภพเลือดทะนงเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามการจากลาเศร้าเสียใจกว่าหลายเท่า ปณิธานอันยิ่งใหญ่และความกล้าหาญชาญชัยยากจะพรรณนาได้เพียงหวังว่าสักวันจะได้พบกันอีก เซี่ยวอินหวนรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อประคองทั้งสองลุกขึ้นน้ำเสียงสะอื้นเล็กน้อย รีบลุกขึ้นเถอะใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีกเหตุใดต้องแสดงความเสียใจเพียงนี้ ดวงตาของเย่จิ่งอวีก็แดงเช่นกันเขาได้พบแม่แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะสูญเสียนางไปอีกครั้ง เขาระงับความไม่เต็มใจในใจแล้วเผยรอยยิ้มอันอบอุ่น จะเรียกว่าเสียใจได้อย่างไรสวรรค์ให้ลูกมาพบท่านแม่ที่นี่ถือเป็นโชคดีที่สุดในชีวิตนี้แล้วลูกต้องมีความสุขถึงจะถูก ดีมากดีมาก เซี่ยวอินหวนจับมือลูกชายไว้แน่นจากนั้นดึงมือเล็กๆของอินชิงเสวียนมาวางไว้ด้วยกัน นางกลั้นน้ำตาไว้พูดว่าขอเพียงเจ้าสองคนสบายดีแม่กับท่านตาเจ้าก็วางใจอีกไม่กี่วันพวกเจ้าจะกลับเมืองหลวงแล้วเช่นนั้นจงเดินทางระมัดระวังด้วย ทันทีที่เซี่ยวอินหวนพูดจบซื่อเมี่ยวอินกล่าวว่าเจ้าสำนักนับจำนวนคนครบแล้วเจ้าข้าออกเดินทางได้แล้ว เจ้าสำนักเซี่ยวตอบอืมและกระโดดลงจากแท่นสูง เขาพูดเสียงดังออกเดินทางได้ เจ้าค่ะ ศิษย์ทั้งหมดตะโกนพร้อมกันแล้วทยอยเดินออกจากหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์ เซี่ยวอินหวนยื่นมือออกมากอดคู่หนุ่มสาวอย่างแรง แม่ก็ต้องไปแล้วไม่ต้องห่วง ครั้นจึงใช้วิชาตัวเบาเหาะออกจากประตูลานบ้าน อินชิงเสวียนเดินตามไปที่ประตูแล้วจึงพบเย่จิงหลานกับอินสิงหวินและภรรยาของเขารวมถึงอวินฉายจังอวิจินและเสี่ยวหนานเฟิงต่างก็ยืนอยู่นอกประตูเฝ้ามองทุกคนจากไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เก้าร้อยสิบเจ็ดข้าจะเป็นราชายึดครองเกาะ เมื่อเห็นหลานชายเซี่ยวอินหวนยิ่งทุกข์ใจเหมือนโดนมีดกรีดไม่กล้าหยุดเดินเลย เสี่ยวหนานเฟิงไม่เข้าใจความหมายของการจากลาดวงตาคู่โตกระพริบน้ำตาคลอมองดูเหล่าศิษย์อย่างสงสัยตะโกนเสียงไร้เดียงสาท่านตาท่านย่า อินชิงเสวียนรีบปิดปากลูกแล้วกระซิบอย่าตะโกนประเดี๋ยวท่านตากับท่านย่าได้ยินจะเสียใจ เสี่ยวหนานเฟิงพยักหน้าเหมือนจะเข้าใจแต่คล้ายไม่เข้าใจชี้มือเล็กๆไปข้างหน้าเลียนแบบท่าทางของอินชิงเสวียนและพูดด้วยเสียงเด็กๆท่านตาท่านย่าออกไปเที่ยว อินชิงเสวียนเอื้อมมือไปรับลูกถอนหายใจแล้วพูดว่านี่ไม่ใช่ไปเที่ยวท่านตากับท่านยายกลับบ้านแล้ว เสี่ยวหนานเฟิงมองไปที่เรือนด้านหลังแล้วพูดว่าบ้านบ้านอยู่นั่นไง อินชิงเสวียนอธิบายอย่างอดทนที่นั่นไม่ใช่บ้านของท่านตากับท่านย่าอยู่ไกลเมื่อเจ้าโตขึ้นอีกหน่อยแม่กับพ่อจะพาเจ้าไปเที่ยวที่บ้านท่านย่าท่านตา เมื่อได้ยินคำว่าเที่ยวเสี่ยวหนานเฟิงก็ปรบมือเล็กๆอย่างมีความสุขทันที ลูกอยากไป อินชิงเสวียนหอมแก้มลูกชายแล้วพูดอย่างอ่อนโยนตราบใดที่ลูกเป็นเด็กดีจะพาเจ้าไปที่นั่นแน่นอน เย่จิงหลานมองเข้าไปในลานบ้าน เจ้าจะไม่เข้าไปปลอบหน่อยหรือ แน่นอนว่าเขาหมายถึงเย่จิงอวี อินชิงเสวียนส่ายหัว ไม่ต้องหรอกไม่ใช่ว่าข้าจะสามารถช่วยเขาได้ทุกอย่างเสียหน่อยทางเจ้ายังขาดอะไรอีกหรือเปล่า เย่จิงหลานพูดด้วยท่าทางเป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เกือบจะครบแล้วเพื่อป้องกันไว้ก่อนเจ้าทิ้งชิ้นส่วนอะไหล่เล็กๆไว้เผื่อให้ข้าดีกว่า ได้อยู่แล้วคราวนี้ไม่ใช่แค่เจ้าและหวังซุ่นทุกสำนักได้ระดมกำลังคนมาช่วยด้วยข้าถึงวางใจได้ หลังจากได้ยินที่อินชิงเสวียนพูดเย่จิงหลานก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อครู่ยังสงสัยว่าเหตุใดจึงมีศิษย์เหลืออยู่ในลานบ้านมากมายที่แท้ก็เป็นเพราะเหตุนี้นี่เอง สองวันที่ผ่านมาข้ายุ่งมากจริงๆจึงไม่ได้ขอบคุณอาจารย์และอาจารย์ตาให้ดีเลย เย่จิงหลานรู้สึกผิดเล็กน้อย เมื่อคืนเขาอยู่ที่ชายทะเลทั้งคืนพอรู้ว่าหอแห่งเสียงศักดิ์สิทธิ์กำลังเตรียมที่จะออกเดินทางในวันนี้จึงเร่งรุดกลับมาโดยที่ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยซ้ำไม่ต้องเกรงใจหรอกสิ่งที่เจ้าทำก็เป็นงานสำคัญเมื่อเตรียมทุกอย่างไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้วข้ากับอาอาวีและพี่ใหญ่ก็จะกลับเมืองหลวงอย่าคิดถึงพวกเรามากนักล่ะ น้ำเสียงของอินชิงเสวียนผ่อนคลายนางกลุ้มใจมาสองวันแล้วไม่อยากคิดให้กลุ้มใจอีก เย่จิงหลานหัวเราะและพูดว่ามีของกินมีเครื่องดื่มมีของใช้ทุกอย่างข้าจะไปคิดถึงพวกเจ้าทำไมรอข่าวดีจากข้าเธอบางทีข้าอาจจะยึดครองเกาะนั่นและตั้งตนเป็นราชาก็ได้ถึงตอนนั้นเราก็สามารถส่งทูตไปติดต่อกันสานสัมพันธ์การค้าทางทะเล อินชิงเสวียนยิ้มและพูดว่าถ้าเจ้าเต็มใจที่จะเป็นคนป่าเถื่อนที่นั่นข้าก็ไม่คัดค้านเอาละรีบไปตามคนมาช่วยขนของเธอประเดี๋ยวข้าจะตามเจ้าไปดูที่ชายทะเล หวังซุ่นยังไม่รีบอีก เย่จิงหลานเรียกหวังซุ่นให้เข้ามาส่วนอินชิงเสวียนหันไปหาเป่าเล่อเอ๋อ สองวันนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง เป่าเล่อเอ๋อยิ้มอย่างอ่อนโยน ดีขึ้นมากแล้ว เช่นนั้นก็ดีอีกไม่นานพอกลับเมืองหลวงก็ต้องบำรุงรักษาสุขภาพให้แข็งแรงหวังว่าปีหน้าจะมีหลานชายน้อยให้ข้านะ หลังจากได้ยินคำพูดของอินชิงเสวียนใบหน้าของเป่าเล่อเอ๋อก็เปลี่ยนเป็นสีแดง กระซิบอย่าพูดมั่วซั่วสิ อินชิงเสวียนเอียงคอถามว่าหรือว่าพี่สะใภ้ไม่ชอบเด็ก เป่าเล่อเอ๋อรีบตอบจะเป็นไปได้อย่างไร อินชิงเสวียนยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยมองอินสิงหวินแล้วพูดว่างั้นพี่ใหญ่ก็ต้องขยันขยันหน่อยนะเจ้ากะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เก้าร้อยสิบแปดการตักเตือนจากเจ้าสำนักเซี่ยว แก้มของอินสิงหวินเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยแล้วหันกลับไปกระแอมเบาๆเพื่อบรรเทาความขวยเขิน สองวันนี้ยังต้องเตรียมอะไรอีกหรือไม่ อินชิงเสวียนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าประเดี๋ยวข้าจะไปดูที่ชายทะเลหน่อยแล้วจะไปเยี่ยมเกิงหวนกับตงจืออวีเท่านี้แหละ อินสิงหวินพยักหน้าพูดว่าได้ออกจากบ้านมาระยะหนึ่งแล้วท่านพ่อกับแม่รองต้องเป็นห่วงมากแน่ๆเพียงแต่การตายของจูอวีเหยียนจะบอกท่านพ่อดีหรือไม่ อินชิงเสวียนเงยหน้าขึ้นมองอินสิงหวิน อินสิงหวินพูดอย่างใจเย็นไม่มีอะไรต้องปิดบังข้าจะพูดเรื่องนี้เองบางทีท่านพ่ออาจไม่เศร้าเสียใจอย่างที่คิดเขากับจูอวีเหยียนไม่มีความรักความใกล้ชิดมากนักตั้งแต่แรกมีแค่หน้าที่รับผิดชอบเท่านั้น พี่ใหญ่พูดถูกถึงอย่างไรจูอวีเหยียนก็ไม่เคยเห็นเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นางเสียชีวิตในต่างถิ่นก็เป็นเพราะนางหาเรื่องใส่ตัวเอง คิดจะร่วมมือกับอาซือหลานหน้าหรือนางประเมินตัวเองสูงเกินไปแล้ว เมื่อพูดถึงอาซือหลานอินชิงเสวียนก็มองไปที่เป่าเล่อเอ๋ออีกเพราะนั่นคือพี่ชายของนาง เป่าเล่อเอ๋อพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกุ้ยเฟยอย่ากังวลมากนักแม้ว่าเขาจะเป็นพี่ชายของข้าแต่ข้าก็ไม่รู้สึกอะไรกับเขาเช่นกันเขาได้ทำสิ่งเลวร้ายมากที่สุดได้รับจุดจบเช่นนี้ก็ถือว่ากรรมตามสนองแล้ว พี่สะใภ้คิดอย่างนั้นข้าก็วางใจต่อไปจะไม่มีภัยคุกคามอีกเมื่อกลับถึงเมืองหลวงพวกเราต้องมีชีวิตที่ดีแน่ๆอินสิงหวินพยักหน้าอย่างเห็นด้วย น้องหญิงใหญ่คงมีเรื่องต้องจัดการอีกพวกเราจะกลับห้องก่อนหากต้องการอะไรสามารถไปตามข้าได้ตลอด ทราบแล้วเจ้าค่ะ อินชิงเสวียนมองส่งทั้งสองจากไปกำลังจะไปดูที่ชายทะเลกับเย่จิงหลานแต่เห็นฮวาเชียนเดินออกจากห้องอ่านหนังสือวางจดหมายฉบับหนึ่งไว้ในมือของนาง นี่คือสิ่งที่เจ้าสำนักให้ข้ามอบให้แม่นางโดยเฉพาะกำชับว่าอย่าให้คุณชายเย่เห็นเด็ดขาดเดิมทีเจ้าสำนักต้องการบอกเจ้าด้วยตนเองแต่เพื่อไม่ให้อาอวิเกิดความสงสัยจึงต้องเขียนจดหมายฉบับนี้แทน อินชิงเสวียนรู้สึกพิศวงงงงวยมีเรื่องอะไรที่ไม่สามารถพูดต่อหน้างั้นหรือ แต่นางกลับพูดว่าชิงเสวียนทราบแล้วขอบคุณท่านอาฮวาเจ้าค่ะเรื่องเย่จิงหลานต้องรบกวนท่านอาฮวาดูแลด้วยฮวาเชียนยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่านี่คือสิ่งที่ข้าควรทำชิงเสวียนไม่ต้องห่วงข้าสัญญาว่าจะพาเขากลับมาที่เป่ยไห่โดยไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน อินชิงเสวียนประสานมือคารวะนาง ขอบคุณท่านอาฮวาฉวยโอกาสตอนที่อาวี่อยู่กับเจ้าเอ๋อข้าจะอ่านดูว่าจดหมายนี้เขียนอะไรฮวาเชียนพยักหน้าไปเถอะ หลังจากที่อินชิงเสวียนมาถึงศาลาหินนางก็เข้าไปในมิติ เมื่อเปิดจดหมายนางก็ต้องคิ้วทันที จดหมายบอกว่าเย่จิงอวีบุกเข้าไปในค่ายกลเพื่อช่วยนางสูญเสียการควบคุมหลายครั้ง ฉะนั้นห้ามให้เขาเห็นเลือดอีกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกควบคุมจากการฝังโลหิต หากวันหนึ่งเขาสูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิงเกรงว่าจิตใจจะถูกการฝังโลหิตครอบงำโดยสมบูรณ์จำไว้ว่าอย่าให้เขาถูกกระตุ้นอีก เจ้าสำนักเซี่ยวยังกล่าวด้วยว่าตัวเองกลับขึ้นเขาในครั้งนี้ก็เพื่อไปเยี่ยมนักพรตเทียนจีเพื่อหาวิธีแก้ปัญหาให้เย่จิงอวี หลังจากอ่านแล้วอินชิงเสวียนก็โยนจดหมายลงในถังขยะรีไซเคิลในมิติอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลใจ จากนั้นก็คิดอีกครั้งตราบใดที่กลับไปยังเมืองหลวงเย่จิงอวีก็ไม่ต้องเผชิญกับการเข่นฆ่าสังหารอีกเขาเป็นผู้มีอำนาจมิใช่แม่ทัพในสงคราม คงไม่น่ากังวลขนาดนั้น อยู่ในวังหลวงด้วยกันมาตั้งนานก็ไม่เคยเห็นการฝังโลหิตของเย่จิงอวีจะกำเริบมาก่อนคงจะเป็นเพราะการมาเป่ยไห่ในครั้งนี้ได้เห็นเลือดมากเกินไปถึงกระตุ้นความกระหายเลือดของการฝังโลหิต ตอนนี้ตู้เยี่ยนตายแล้วอาซือหลานตายแล้วและแม้ว่าจะไม่เห็นเงาของโมริตคาวาซึบาเมะ แต่อย่างไรก็มีชาวยุทธช่วยจัดการพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวล อนาคตข้างหน้าจะต้องราบรื่นปลอดภัยไร้ภัยคุกคามอีก แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล ตอนที่ เก้าร้อยสิบเก้า การจากลาครานี้ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อใด หลังจากออกจากมิติแล้วเย่จิงหลานและหวังซุ่นก็ออกมาเช่นกันขนย้ายของทุกอย่างที่จำเป็นไปที่รถม้าและมุ่งหน้าไปยังชายฝั่ง อินชิงเสวียนนั่งบนรถม้าเมื่อมาถึงก็พบว่ามีศิษย์จำนวนมากมารวมตัวกันชายฝั่งแล้ว คนเหล่านี้มาด้วยความสมัครใจทั้งหมดแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีจุดประสงค์ในการทำลายล้างตงหลิวตัวอย่างเช่นเกิงหวนที่มาเพราะรู้สึกว่าในสำนักน่าเบื่อเกินไปการได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนตงจืออวีเป็นศิษย์คนสนิทของเฮ่ออวินทงเขามีนิสัยซื่อบื้อและซื่อสัตย์อาจารย์บอกให้ไปไหนเขาก็ไปที่นั่นไม่เคยปฏิเสธเลย นอกจากนี้ยังมีบางคนที่ทนความยากลำบากบนภูเขาไม่ได้การที่ได้มีกินมีใช้อย่างงงสบายกับเย่จิงหลานไม่มีอะไรต้องกังวลย่อมดีกว่าการฝึกฝนยุทธอย่างหนักทุกวันอยู่แล้ว แน่นอนว่ายังมีคนจำนวนหนึ่งที่ต้องการทำลายล้างตงหลิวจริงๆสรุปก็คือไม่ว่าความคิดจะเป็นอย่างไรแต่การที่พวกเขาสามารถอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเย่จิงหลานได้อินชิงเสวียนก็รู้สึกขอบคุณมากแล้ว ในขณะที่เตรียมส่วนอะไหล่อินชิงเสวียนก็เตรียมอาหารให้กับทุกคนด้วยแม้ว่าจะเป็นอาหารจานด่วนจากมิติทั้งหมดแต่ศิษย์เหล่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนโดยเฉพาะแผงวางเสียบไม้ย่างเครื่องปรุงที่โรยในเนื้ออย่างล้วนมีรสชาติที่ไม่น่าเชื่อ จากนั้นย่างปลาทะเลและปูเพิ่มไปด้วยแค่นี้ก็เป็นมื้อที่อร่อยเหาะแล้ว บางคนกระโดดไปรอบกองไฟอย่างมีความสุขเมื่อมองดูใบหน้าที่ยิ้มแย้มภายใต้แสงไฟอินชิงเสวียนก็อดไม่ได้ที่จะอธิษฐานหวังว่าทุกคนจะกลับมาอย่างปลอดภัย เมื่อเห็นอินชิงเสวียนนั่งอยู่ข้างๆต่งจืออวีก็เดินเข้ามาพร้อมกับเนื้อเสียบไม้ย่าง แม่นางอินเจ้ากับคุณชายเย่จะไปแล้วหรือ อินชิงเสวียนพยักหน้า อืมเจ้าก็รู้ว่าเขาคือฮ่องเต้ย่อมอยู่ข้างนอกนานไม่ได้พวกเราออกมาข้างนอกหลายเดือนแล้วไม่อาจยื้อเวลาให้ล่าช้าได้อีก ตงจืออวีพูดเบาๆการจากลาคราวนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้พบกันอีกเมื่อใด อินชิงเสวียนยิ้มและพูดว่าเจ้าก็เคยไปเมืองหลวงไม่ใช่หรือไม่ไกลขนาดนั้นเสียหน่อยข้าจะทิ้งหนิงซวงไว้ให้เจ้าต่อไปถ้าเจ้ามาที่เมืองหลวงอีกจะมาได้เร็วกว่าเดิมมาก ตงจืออวีพูดทันควันไม่ไม่ข้ามอบหนิงซวงให้กับแม่นางอินแล้วจะเอากลับคืนได้อย่างไร เขาหยิบกระพรวนทองที่อยู่ในอกเสื้อออกมาแล้วพูดว่านี่คือสิ่งที่ข้าสัญญาว่าจะมอบให้กับแม่นางอินเป็นคนจะผิดคำพูดไม่ได้ อินชิงเสวียนจับข้อมือของเขาไว้ ของนี้ไม่จำเป็นแล้วการฝังโลหิตในร่างกายของเย่จิงอวียังไม่ได้ถูกกำจัดออกเสียงกระพรวนอาจยังส่งผลกระทบต่อเขายิ่งกว่านั้นกระพรวนทองนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการตั้งค่ายกลสามประสานฟ้าดินข้าย่อมไม่อาจรับไว้ได้ ตงจืออวีพูดอย่างกังวลอาจารย์ข้ารับปากแล้วแม่นางอินรับไว้เถิด ไม่จำเป็นจริงๆงั้นข้าจะเอาม้าตัวนั้นไว้ส่วนเจ้าเก็บของสิ่งนี้ไว้ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ใช่เพื่อนกันอีก เมื่อเห็นใบหน้าที่จริงจังของอินชิงเสวียนตงจืออวีก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเก็บกระพรวนใส่ที่เดิม งั้นก็ได้หวังว่าแม่นางอินจะเดินทางปลอดภัย พวกเจ้าพูดอะไรกันอยู่หรือ เกิงหยวนกระโดดออกมาพร้อมกับข้าวโพดย่าง ตงจืออวีถอนหายใจแล้วพูดว่าแม่นางอินกำลังจะไปแล้ว เกิงหยวนค่อนข้างประหลาดใจ เจ้าจะรอให้เรือเสร็จก่อนค่อยจากไปหรอกหรือ อินชิงเสวียนพูดด้วยรอยยิ้มกลับเมืองหลวงข้ายังมีเรื่องอื่นที่ต้องสะสางอีกมีพวกเจ้าอยู่ต้องไม่เกิดเรื่องที่นี่แน่นอน เกิงหวนมองดูนางแล้วถามว่าเจ้าเป็นสตรีต้องสะสางงานอะไรหรือ เออครอบครัวของเรามีร้านค้าอยู่ต้องมีคนดูแลน่า อินชิงเสวียนไม่ต้องการบอกฐานะที่แท้จริงของนางกับเกิงหวน ตงจืออวีก็ปากหนักมากย่อมไม่พูดออกไปอยู่แล้ว เกิงหวนเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นจริงถามทันทีขายอะไรหรือ เครื่องประทินโฉมต่างๆยังมีผ้ากับเสื้อผ้าถ้าเจ้าไปเมืองหลวงเมื่อไหร่ก็สามารถไปหาข้าที่ร้านเสวียนลั่วได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล ตอนที่เก้าร้อยยี่สิบกล้าแข่งขันกับบุรุษหรือไม่ เกิงหยวนกัดข้าวโพดแล้วพูดขณะที่เคี้ยวอาหารดีจังสามารถทำธุรกิจเองได้เจ้าก็เก่งกาจไม่เบาเลย ที่ไหนกันเจ้าต่างหากเป็นจอมยุทธหญิงห่อเหินเดินอากาศได้ถึงเรียกว่าเก่งกาจจริงๆอินชิงเสวียนรู้ว่าหญิงสาวคนนี้ไม่มีเจตนาชั่วร้ายแค่มีนิสัยแข็งกร้าวไปหน่อยเท่านั้น หลังจากได้ยินคำพูดของอินชิงเสวียนเกิงหวนก็เชิดหน้าชูคออย่างภาคภูมิใจทันทีเอามือไพล่หลังเงยหน้ามองท้องฟ้าในมุม สี่สิบห้า องศาแสดงท่าทางประหนึ่งยอดฝีมือ อาแฮมเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องลงโทษผู้ขืนใจและกำจัดความชั่วร้ายข้าจะตวัดกระบี่ในมือนี้เพื่อชำระสสางความสกปรกให้กับโลกนี้อย่างแน่นอน สมแล้วที่เป็นจอมยุทธหญิงดูการสำนึกรู้ของนางสิสูงส่งเทียมเมคาจริงๆเย่จิงหลานถือปูเดินเข้ามาพออ้าปากพูดก็อวยไม่หยุด มุมปากของเกิงหวนแทบจะกระดกขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้ว ไม่ต้องห่วงข้าจะรับรองความปลอดภัยของเจ้าเอง เย่จิงหลานโค้งคำนับด้วยท่าทางเรียบร้อยทันที เช่นนั้นต้องรบกวนแล้ว เมื่อมีเขามาเข้าร่วมวงสนทนาบรรยากาศก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันใด ทั้งหมดคุยกันสักพักท้องฟ้าก็มืดแล้ว อินชิงเสวียนลุกขึ้นยืนถึงเวลาต้องกลับไปอยู่กับลูกแล้ว แต่เห็นฟางรั่วยืนอยู่ไกลๆมองทะเลด้วยสายตาสงบแผ่นหลังดูเหงาเศร้าซึมอย่างอธิบายไม่ได้ อินชิงเสวียนเดินไปหาฟางรั่วถามอย่างเงียบๆเจ้าไม่อยากกลับเมืองหลวงหรือ ฟางรั่วไม่ได้หันกลับมามอง ไม่ค่อยอยากกลับไปจริงๆแม้ว่านางจะติดตามอินชิงเสวียนแต่ก็ยังคงความหัวแข็งของตัวเองอยู่ไม่เหมือนกับอวินชายหรือจังอวิจินซึ่งอินชิงเสวียนก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องมารยาทเหล่านั้นเช่นกัน จากนั้นก็ถามว่ากลัวจะเจอกวนเซี่ยวงั้นหรือ ฟางรั่วไม่ได้พูดอะไรแต่ถามว่าข้าติดตามเย่จิงหลานไปได้หรือไม่ ถ้าเจ้าอยากไปสั่งสมประสบการณ์ข้าก็จะสนับสนุนเจ้าแต่ถ้าแค่อยากหนีงั้นก็ไม่มีความจำเป็นจริงๆในเมื่อเจ้าตั้งใจจะติดตามแล้วอย่างไรก็ต้องกลับเมืองหลวงอยู่วันยังค่ำยิ่งกว่านั้นการหลบหนีก็ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ อินชิงเสวียนเดินไปอยู่ข้างๆฟางรั่วแสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าเล็กๆดุจเทพธิดาบนสวงสวรรค์อันทำให้คนรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องไร้ราคี ฟางรั่วอดไม่ได้ที่จะหันศีรษะมองไปที่อินชิงเสวียน เมื่อกลับเมืองหลวงแล้วข้าจะทำอะไรได้ อินชิงเสวียนหันไปมองนางถามทีเล่นทีจริงว่าไปโรงเรียนสอนการต่อสู้กล้าแข่งขันกับบุรุษหรือไม่ นางรู้ว่าฟางรั่วเป็นคนรู้หนังสือและรู้ด้วยว่านางฉลาดมากถ้าคนที่นางพบไม่ใช่อาซือหลาน นางคงไม่มีชะตากรรมแบบที่นางมีในวันนี้ ฟางรั่วตกตะลึงเล็กน้อยนางเคยได้ยินเกี่ยวกับโรงเรียนสอนการต่อสู้จากกวนเซี่ยวและรู้ด้วยว่าอินชิงเสวียนเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนการต่อสู้เพื่อฝึกแม่ทัพ หรือว่านางคิดจะให้ตัวเอง เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้บางอย่างฟางรั่วก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น แต่ต่อมา นางก็หลุบตาลงอีกครั้ง แต่ข้าเป็นสตรี อินชิงเสวียนพูดอย่างใจเย็นแล้วอย่างไรล่ะข้าก็ยังเป็นสตรีเช่นกันยังสามารถต่อสู้กับตงหลิวได้และยังสามารถมีส่วนร่วมในการปฏิรูปบ้านเมืองได้เช่นกันคนที่มีความทะเยอทะยานจะถูกจำกัดไว้ด้วยร่างกายได้อย่างไร หลังจากได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของฟางรั่วก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย ใช่ข้าได้ยินจากกวนเซี่ยว่าทั้งสำนักศึกษาหลวงและโรงเรียนสอนการต่อสู้ได้รับการเสนอโดยอินชิงเสวียน นางเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาจริงๆที่ตัวเองอยากจะติดตามนางก็เพราะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนางไม่ใช่หรือ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้นางก็กัดริมฝีปาก ข้ากล้า ดีมากในเมื่อเจ้าเต็มใจเมื่อกลับเมืองหลวงข้าจะส่งเจ้าไปโรงเรียนสอนการต่อสู้ให้ผู้ชายโง่ๆพวกนั้นเห็นว่าผู้หญิงอย่างพวกเราไม่ได้ด้วยกว่าพวกเขาเลย อินชิงเสวียนถึงกับคิดที่จะสร้างกองทัพหญิงล้วนแน่นอนว่าตอนนี้มีเพียงแนวคิดเท่านั้น ค่านิยมชายสูงหญิงต่ำของต้าโจวยังคงฝังรากอยู่ลึก นางให้ฟางรั่วไปโรงเรียนสอนการต่อสู้เพราะนางอยากทดลองดูก่อน แน่นอนว่าอินชิงเสวียนไม่มีความคิดที่จะกบฏนางแค่หวังที่จะเปลี่ยนแปลงแนวคิดที่อย่างรากลึกเหล่านี้อย่างช้าๆเพื่อให้ผู้หญิงที่มีความสามารถมากขึ้นสามารถออกมาจากห้องหับในส่วนลึกและสามารถช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ครั้นได้ยินดังนี้เลือดอันเร่าร้อนของฟางรั่วก็เดือดพล่านดูเหมือนจะค้นพบความหมายของการมีชีวิตอีกครั้ง นางดึงกระโปรงขึ้นแล้วคุกเข่าลงกับพื้นด้วยความเคารพ ฟางรั่วน้อมรับคำสั่งของกุ้ยเฟย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ